หน่อยหนึ่งแดดออกแล้วพี่น้องแดดออกแล้ว <laughs> หน่อยเดียว น้ำใสคักพี่น้องเอ้ย น้ำใสคักมีหาดทรายตรงนี้อู้ฟินเวอร์ <laughs> หาดทรายมีอยู่นี่แต่ค่ะมีอยู่ตรงสำรวจ บรรยากาศเงียบสงบพี่น้องจ๋าวันธรรมดาเข้าไปโรงเรียนหมด อู้ดูน้ำรถทุกทีน้ำมันจะขึ้นมาทางนี้เลยเด้อนี่ทุกทีน้ำมันจะเต็มตรงนี้เลยพี่น้อง น้ำรถคัก น้ำรถนี่ถ้าเกิดแอปหอยสีเขียวนี่จะได้หาหอยได้ฝั่งทางนี้พี่น้องแต่ว่า มันเป็นสีแดงเรากินไม่ได้ อู้เสียดายแดดไม่มีเนาะ โอ้เสียดายครับพี่น้องแดดดูท้องฟ้ามืดครึ้ม นี่ สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาชมบรรยากาศทะเลพี่น้องจ๋านะคะบรรยากาศแบบอึมครึมมากเลยแดดก็ไม่ค่อยออกพี่น้องออก2 วิแล้วก็หายไปนะคะทุกน้องพี่น้องเบิ่งทะเลด้านหลังบรรยากาศฟินเวอร์เลยค่ะทุกคน วันนี้มาเลาะหาเก็บผักพี่น้อง <laughs> ก็เลยพามาชมวิวก่อนนะคะ ไอ้ตรงที่มันมีผักนะมันมีคนนั่งอยู่หนิงก็เลยประกาศมาเก็บหนิงก็เลยอันทำถาดตะเลิดมาทะเลจ้ะทุกน้อง ทุกคน <laughs> งามบ่บรรยากาศงามเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีแดดนี่ถ้าร้อนนี่ทุกคนเขาเด็กหน่อยจะมาเล่นน้ำกันเต้มาปิ้งย่างมาบาร์บีคิวกันนะคะแล้วก็มานั่งมานอนอาบแดดเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋าตอนนี้เริ่มหิวละไปหากินข้าวกันดีกว่าเนาะ มาค่ะทุกคน ได้อันนี้ มาม่าเผ็ดเกาหลี จ้า ได้มาม่าเผ็ดเกาหลีแล้วก็ ปูอัดมีปูอัด มานั่งกินท่ามกลางบรรยากาศทะเลเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะมีผักด้วยอ่ะ เอาขยะใส่นี่ ต้องฝ้าวกินเด้อพี่น้องแล้วนกมันจะบินมาวิววิววิว อยากได้บรรยากาศที่สวยงาม <laughs> อุ๊ยมือเปื้อน มาปิกนิกพะนะปิกนิกผู้เดียว พักคอย ได้ปูอัด ได้อัน แหนงบรอกโคลีพี่น้อง วางไว้ทั้งกระเป๋า แดดคือบดเหล่าเมื่อกี้นี่ออกมาอยู่2 นาที แดดออกมา2 นาทีพี่น้อง สิออกมาเก็บผักบัดที่นี่อันข้าวเช้ายังบ่ข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยค่ะ ก็เลยห่อมากินอยู่นี่ ก็เลยได้คลิปกินกับคลิปเก็บผักไปสองคลิปเลยเนาะ แล้วกำลังค้นก็เด้อพี่น้อง เสียงนกมันร้องข้างหลังหนิงพี่น้องจ้านั่นน่ะ โอ้ย แซ่บนัวหัวโตบ่ดิ บรรยากาศ ท้องฟ้าไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไรพี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่งได้สิให้เบิ่งนี่ มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกัน กระเป๋าใส่ไว้ใส่ผัก เผ็ดๆ กินไปกับแนมอัน บรรยากาศไป พจมาน ข้างหน้านี่ก็มันจะเป็นทางเดินนะคะ ทางเดินทางจักรยาน คนเขาก็มาเดินเล่นกันเต็ม ปั่นจักรยานผ่านไปผ่านมา ในใจก็อายเขาอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าก็ อยากได้วิวอ่ะ ตรงนี้มันมีโต๊ะนั่งให้ดีด้วยค่ะ ตรงอื่นไม่มีโต๊ะนั่ง นี่มีอีกตรงหนึ่งตรงไหน จะพาหมามาเดินทั้งสองตัว ในใจภาวนาว่า อย่าให้เดินเข้ามาทางนี้เด้อวะเนี่ย <laughs> แหนงอันแหนงบรอกโคลีน่ะอร่อยกว่าหัวบรอกโคลีอีกนะพี่น้อง มันจะเป็นกิ่งเป็นก้าน เหมือนอันคะน้าเลยค่ะ กรอบ หนาวเลยนี่เสียงลมพี่น้อง ใส่เสื้อมาสามตัว เอียงปะ มากินข้าวนอกบ้าน ฟังแบบหรูหรามาก มาทานข้าวนอกบ้านค่ะ <laughs> แต่ที่ไหนได้ หน่อย เสียดายแดดไม่ออกนะพี่น้องเนาะ เมื่อวานเนี่ยแดดออก เดาอารมณ์ไม่ถูกหรอกพยากรณ์อากาศประเทศนอร์เวย์ เดี๋ยวฝนตกแล้วแดดออก ลมพัดกล้องยังโยกอยู่ ถ้าลมก็คือ <laughs> ถ้าแรงก็นี่ลมอะ ขากล้องเลยไม่ค่อยสมประกอบ เผ็ด ลืมเอาขนมปังมาให้เป็ด เผ็ดเผ็ดพี่น้องเออ คนมาปั่นจักรยานเยอะมาก เสียงลมหน่อยเด้อพี่น้อง อุ้ย ตกใจกล้องจะล้ม <laughs> เผ็ด โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิห่อใส่กระปุกกลับไปบ้านคืนนะคะ เสียดายเหลือเยอะอยู่ หนิงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย